ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ ปัจจุปัจจัย ปัจจุปัจจัยจรามิ พระ ติดคอเรื่อย
ปฏิคัน
พระทานไป ปัจจุปัจจัยปัจจยานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ อนำปะเกนะพระภิกษุสงฆ์เลยจะสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ
เอารับพรกรวดน้ำจ้า
ยะถาวริวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถา มณิโชติรโสยถาสพเพเทกายุโกภวะปิวัน เพลสาเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา ทันติอายุวันโนสุขัง ภารัง
สาธุสาธุอนุโมทนาส่วนบุญ กุศลในวันนี้ ขอให้หมดทุกโศกโรคภัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจ้า
เวลาช่วง3 โมงมาเนี่ย จะเอา ไฟมาที่ตู้ โล่งเย็น เป็นความ จะเอาลอตเตอรี่ก็เอาลอตเตอรี่มาด้วย
หลังปิดทองแล้วรอบอุโบสถแล้วก็หันเหเล่กันมาทำบุญถวายสังฆทานอาหารแห้ง และอาหารทิพย์นี้สังฆทานอุทิศก็ได้ ด้านนี้เลยจ้ะ ด้านนี้เลยสังฆทานอุทิศด้านนี้เลยจ้า ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านทุกคนที่มาแล้ว ก็อย่าให้ผิดพลาดหวังไปเราทำบุญสะสมผลบุญเราไว้ เราเอาไว้ภายภาคหน้าตักตวงเอาไว้ นานๆจะมีทีหนึ่งปีจะมีสักครั้งนะ
ท่านใด มีความศรัทธาอยากจะ เป็นเจ้าของรางวัลที่หนึ่ง ก็มาประมูลกับที่ วันนี้ รายได้เราก็จะได้
ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านทุกคนเลยนะ ตั้งจิตตั้งใจเดินกันมาไม่หลั่งไหลไม่เคยขาด เหมือนน้ำพระคงคาไม่ขาดสาย เหมือนสายทานไม่ขาดใจ ได้หลั่งไหลขึ้นมา ทั่วสารทิศทาง ถ้าหลั่งไหลขึ้นมาทำบุญใหญ่บุญสูงบุญส่งบุญมีบุญมาวาสนาเกิดบุญล่มบุญเย็นมองเห็นบุญตะไก่ เราจะเอาไว้ เอาสะสมไว้
ใครอยาก
เพื่อเป็น
ที่
ตบะเตชะ
ต้อง
ว่าพลังจิตพลังใจจ้ะ
ส่วนบุญนั้นส่วนปัจจัยนั้นเราก็จะได้ ต่อยอดพระป่าให้นะครับ ได้
เมื่อปิดทองรอบ อุโบสถแล้ว ก็หันเหเลี้ยวกันมาจะมีจิตศรัทธาจะถวายสังฆทานอาหารแห้งอาหารทิพย์ ด้านนี้เลยจ้ามีอานิสงส์108จ้าสำเร็จผลด้วยบุญด้วยทาน ด้วยความตั้งจิตตั้งใจ จงมาบังเกิด ให้แก่เราผู้เรามีศรัทธาทำบุญทำกุศลมัน เรื่อยๆมาหรือวันนี้หรือวันต่อๆไปขอให้สะสมผลบุญ เพื่อตักตุนเอาไว้เบื้องหน้า เราจะได้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ข้นไม่แค้นจะตกดินแดนไหน เราก็มีความสุขความเจริญอิ่มหนำสำราญเพราะเราสร้างเอาไว้ ไม่มีเสื่อมหาย เราไปอยู่ตรงไหนชื่อใดเสียงใดเหมือนเงาตามตัวเราไป มีแต่พบแต่ความสุขความเจริญ อะไรมั่งคั่งร่ำรวย
นิ้ว
จ้า นี่ ตรงไหนก็ได้ ตู้มีสองที่ ตรงไหนก็ได้จ้ะคุณน้องคุณหนูหยิบไปเลยจ้ะ ชอบใจไหนหยิบไปเลยเยอะแยะไปหมดเลยจะต้อนรับ หยิบไปได้ ทุกชิ้นเลยไม่ต้องรังเกียจ ไหนๆมาแล้วคุณหนูใจดีคุณพี่ใจบุญ พ่อคุณใจพระโอ้ เอาไปนั่งแถวหน้าเลยจ้ะ นั่งแถวหน้าเลย คุณหนูนั่งแถวหน้า ให้พร้อมกันก่อนเดี๋ยวจะ